เทคโนโลยี การออกแบบและเทคโนโลยี
การซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้ อุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้ในบ้าน เมื่อใช้งานไประยะหนึ่งอาจเกิดการชำรุด ถ้าเราสามารถซ่อมแซมได้ด้วยตนเอง จะช่วยยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้นั้นได้ และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างช่างซ่อมแซมหรือซื้อใหม่ได้นะครับ ตัวอย่างการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้ การซ่อมแซมอุปกรณ์และเครื่องมือ ค้อน ลักษณะการชำรุด หัวค้อนหลวม วิธีการซ่อมแซม ตอกลิ่มที่หัวค้อนเข้าไปให้แน่น จึงนำไปใช้งาน เลื่อย ลักษณะการชำรุด น็อตที่ยึดด้ามเลื่อยหลวม วิธีการซ่อมแซม ใช้ประแจหรือไขควงขันให้แน่น แล้วแต่ชนิดของน็อตที่ใช้ยึด จึงนำไปใช้งาน คีม ลักษณะการชำรุดไม่สามารถง้างออกและใช้งานได้ วิธีการซ่อมแซม หยดน้ำมันกันสนิมและง้างเข้าง้างออกจนคล่องเป็นปกติจึงนำไปใช้งาน กรรไกรตัดกิ่ง ลักษณะการชำรุด น็อตยึดกรรไกรตัดกิ่งหลวม วิธีการซ่อมแซม ใช้ประแจขันให้พอดี แล้วหยดน้ำมันจึงนำไปใช้งาน ความรู้เพิ่มเติม วัสดุและเครื่องมือนอกจากจะชำรุดจากการใช้งานแล้ว สาเหตุที่สำคัญคือการเก็บรักษาที่ไม่ถูกวิธีนั่นเองครับ